โอเค สำหรับมือใหม่ที่ไม่ได้ชินกับร่างกายอะไรมากขนาดนั้นคำว่าไม่ชินกับร่างกายหรือไม่สนิทกับร่างกายนั่นก็คือการที่แบบแขนกับขาแม่งเป็นคนละทาง สมมุติว่าเราเห็น ลูกมาข้างหน้าใช่ไหมคนปกติก็คือเป็นการก้าวเข้าไปแล้วตีเลยใช่ไหมแต่คนที่ไม่สนิทกับร่างกายเนี่ยพอเวลาเขาคิดใช่ปะเขาจะคิดเยอะมากกว่าปกติกลายเป็นว่าเห็นลูกมาปุ๊บ อยู่นิ่งๆแล้วก็ทำอะไรก็ไม่รู้ซึ่งวิธีแก้สำหรับคนประเภทนี้นะครับก็คือการทำอะไรก็ได้ให้น้อยที่สุดอ่าถ้าสมมติว่าเวลาตีเป็นคนที่โฟกัสอะไรไม่ได้สิ่งที่เราต้องทำคือตีให้มันโดนลูกก่อนจะเป็นท่าอะไรก็ได้ถ้าเป็นท่าปกติของแบดมันคือการเป็นอย่างนี้ใช่ปะมันคือการวาดแขนให้เต็มวงสวิงอย่างนี้แต่ถ้าเป็นคนที่ไม่สนิทกับร่างกายอ่ะเราจะเริ่มฝึกโดยการให้ไม้อยู่ข้างหน้าตัวเองอย่างนี้ก่อน เห็นลูกปุ๊บให้ไม้อยู่ข้างหน้าตัวเองแล้วใช้ข้อมือในการสะบัดลงและทิ้งแขนลงก็คือทำให้ง่ายที่สุดก่อนเห็นลูกมาเมื่อไหร่นะเห็นลูกมาเมื่อไหร่ปุ๊บยื่นไม้อย่างนี้เลย อย่างนี้เลยแค่นั้นพอขอแค่จังหวะนี้ให้ได้ก่อนแล้วถึงค่อยๆไปใน step ต่อไปก็คือถ้าสมมติจังหวะนี้ได้แล้วกะระยะลูกได้แล้วค่อยไปเพิ่มวงสวิงให้มันกว้างขึ้นแล้วก็ถ้าสมมติคนที่เป็นประเภทนี้มักจะวิ่งแล้วมีปัญหาใช่ไหมเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำคือต้อง เดินไปซะอาจจะมองว่าเป็นพูดเรื่องตลกนะแต่ความเป็นจริงอ่ะมึงเดินไปซะง่ายกว่าเพราะว่าในความเป็นจริงมันไม่จำเป็นต้องวิ่งอะไรเยอะมากขนาดนั้นเว้ยใช่ยิ่งเป็นมือใหม่นะเป็นมือใหม่ที่ speed การตีอ่ะมันไม่ได้เร็วอะไรมากขนาดนั้นการเคลื่อนที่ที่เร็วมันไม่ได้ตอบโจทย์ให้เราตีลูกได้นะคือโอเคไปถึงลูกเร็วจริงแต่แล้วไงต่อแล้วก็ตีไม่โดนอย่างนี้ปะเพราะฉะนั้นจำไว้ว่าคนที่ไม่สนิทกับร่างกายอ่ะเดินไปได้เดินไปเลยเดินไปทุกครั้งต้องคิดเสมอว่าลูกเนี้ยเราทำอะไร แค่นั้นพอจะหยอดก็หยอดหรือจะเซฟก็เซฟจะงัดก็งัดแล้วแต่ ขอแค่ว่าคิดอะไรได้อะทำไปซะแค่นั้นพอถ้าสมมติคนประเภทเนี้ยตอนช่วงแรกๆอ่ะมันจะเริ่มโดยที่แบบเออมีปัญหาจริงมีปัญหาจริงแบบเอ้ยตีนู่นตีนี่ไม่ได้ทำนู่นทำนี่ไม่ได้เป็นเรื่องปกติซึ่ง ไอเนี้ย ไอเนี้ยก็เป็นเหมือนกันนะครับก็คือไม่ได้สนิทกับร่างกายเลยมากขนาดนั้นเหมือนกันเพราะฉะนั้นเราเข้าใจนะครับที่ว่าเออมือใหม่แต่ละคนมันก็คงไม่สนิทกับร่างกายอ่ะเป็นเรื่องปกติแหละเพราะฉะนั้นอย่าไปซีเรียสนะครับว่าเราจะเล่นกีฬาหรือไม่มีพื้นฐานกีฬาเราจะเล่นกีฬาประเภทนี้ไม่ได้เลยมันมีวิธีฝึกของมันก็คือเอาให้ง่ายที่สุดก่อนเอาให้ตีให้โดนลูกอย่างน้อยแบบจิ้มอย่างนี้ก็ได้ว่ะเอออย่างน้อยจิ้มอย่างนี้ก็ได้แค่นั้นพอถ้าสมมติเราเริ่มทำทีละ step ได้ทีละ step ได้เราค่อยไปในจังหวะที่มัน advance ขึ้นอะไรอย่างนี้ โอเคไม่มีอะไรแหละ โอเคเจอกันครับ